มาครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มีผัดเผ็ดปลาดุกครับพี่น้อง แบบผัดแบบเอาปลาดุกไปทอดกรอบๆ มาแล้วครับพี่น้อง มาผัด มีซาลาเปาลูกหนึ่งครับพี่น้อง แล้วก็มีคะน้าหมูกรอบครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้อง มาข้าวเที่ยงครับพี่น้อง นำกันมื้อนี้ ข้าวสวยครับพี่น้อง หุงไว้แต่มื้อเช้า บ่แม่นข้าวสวยฮ้อนๆ มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง ป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ นี่แหละซาลาเปา มีสามหน่วย กินไปแล้วสองหน่วยครับพี่น้อง มาลงคลิปได้หน่วยหนึ่งครับพี่น้อง อ่ะ ข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง บ่หลายยายห่างเลย ผัดเผ็ดปลาดุก มือ สีสันน่ากินมากเลยครับพี่น้อง อ่ะ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน